มาเลยเพื่อนยำยำ กับแกล้มกับแกล้มกับแกล้มช่องน้องมนตรีร้องไป แต่มีหอยตัวเดียวหอยใหญ่ๆหอยำยำ ปั่น ดูสิพี่วิปั่นน้ำจิ้มเอง กระเทียมห้ากลีบพริก พริกสิบเม็ดโลดจวดจวดน้ำจิ้มถั่วนะคะ ราดให้มันแซ่บๆไปเลยราดราดราด หอยเหลือแต่เมื่อวานหอยมีอันเดียว ราดราดราดไปเลยจิ้มกับน้ำจิ้ม ผักที่สวนเห็นไหม ผักแพ้วผักแพ้วผู้ใดบ่หูจักผักแพ้ว ผักแพ้วผักแพ้ว อุ้ย โอ้ น้ำจิ้มจวดจ้าดฟาดบึ้ม มีสะระแหน่มีผักจากสวนนะคะ มีผักแพ้วสะระแหน่ผัก ผักสลัด ยำยำชมสวนดูสิ อุ้ยลาดเป็นคำคำ ลาดเป็นคำคำลาดเป็นคำคำ น้ำจิ้ม กระเทียมพริกไทยน้ำปลามะนาว น้ำจิ้มถั่วสุดยอด ซีซาดซีซาดซีซาดน้ำจิ้ม คนถ้าจะทำยำต้อง ต้องน้ำจิ้มคือน้ำจิ้มเหมือนนี้ปั่นแล้วปั้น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 น้ำจิ้มไว้เยอะๆจิ้ม ปลาหมึกจิ้มกุ้งจิ้ม หอยเมื่อวานนี้จิ้มหอยเหลือตัวเดียวค่ะเหลือตัวเดียวเพื่อน มาซีซัดกับ Vivi เลยนะคะ มาเลยนักร้องมีแต่ร้องเพลงทานข้าวกันหรือยัง มาเลยจ้าจวดจวดฟาดบึ้ม น้ำจิ้มสดสด น้ำจิ้มสดสดจากสวนค่ะ ผัก ผักจากสวน ชอบไหมชอบไหม เมนูนี้ กับแกล้มส่งตรง ใครจะเอาถาดหนึ่ง ส่งมาให้หนึ่งถาดค่ะ